เวลา สิบนาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายนิพันธ์บุญหลวงผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ญาติของจ่าสิบเอกสมชายแดงเงินเจ้าหน้าที่ที่เสียชีวิตจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดภายในสวนยางพาราบ้านโคโกหมู่ที่สองตำบลโต๊ะเด็งอำเภอสุไหงปาดีจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ บ้านเลขที่ สิบ หมู่ที่ สาม ตำบลไม้แก่น อำเภอไม้แก่น จังหวัดปัตตานี การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ครอบครัวของจ่าสิบเอกสมชายอย่างหาที่สุดมิได้ และในเวลา สิบห้านาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่จ่าสิบเอกวีนัทประดิษฐ์ธรรมเจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดภายในสวนยางพาราและถนนสายชนบทบ้านโคโกหมู่ที่สองตำบลโต๊ะเด็งอำเภอสุไหงปาดีจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่จ่าสิบเอกวีนัทและครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้ เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ร้อยตำรวจเอกสถาบันสุวรรณการพันตำรวจโทวสันต์พันโพธร้อยตำรวจโททัศนัยตรุรจิตสิบตำรวจเอกตายูคินเบนโซมาสิบตำรวจเอกอานัทเชียงตุงสิบตำรวจโทภานุวัฒน์ชมพูนุชสิบตำรวจตรีธนพลชูชื่นสิบตำรวจตรีอนิรุทธเจดอเสาะสิบตำรวจตรีสุภชัยตันติพนาทิพย์ดาบตำรวจตรียุทธภูมิสมานวงศ์นางประทุมนักทองและนายวินัยหนูสวัสดิ์เจ้าหน้าที่ตำรวจและประชาชนที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดภายในสวนยางพาราและถนนสายชนบทบ้านโคโกหมู่ที่สองตำบลโต๊ะเด็งอำเภอสุไหงปาดีจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลสุไหงโกลกอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาส การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ประชาชนและเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้ง สิบสอง คนและครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้